ฝนตกหนักพระรูปหนึ่งเดินกลางถนนท่ามกลางความมืดมิดและสายฝนที่กระหน่ำไม่มีใครกล้าเข้าช่วย แต่แล้ว ชายลึกลับคนหนึ่งปรากฏตัวชีวิตของพระเปลี่ยนไปตลอดกาล ฝนตกหนักในคืนหนึ่งถนนเล็กๆของหมู่บ้านเปียกชุ่มน้ำฝนไหลลงตามท่อระบายน้ำเป็นลำธารเล็กพระรูปหนึ่งเดินกลับบ้านหลังจากทำบุญที่วัดเสื้อผ้าเปียกชุ่มติดตัวเขาแต่หัวใจของพระยังคงสงบแม้พื้นถนนลื่นเหมือนกระจกเสียงฝนกระทบหลังคาและพื้นถนนทำให้บรรยากาศเงียบสงัด พระก้าวเดินช้าๆร่างกายสั่นเพราะความเย็นแต่สายตาของเขายังคงสงบและเต็มไปด้วยศรัทธาเขาไม่ได้รู้สึกหวาดกลัวกับฝนหรือความมืดแม้กระทั่งความเหน็ดเหนื่อยจากการเดินทางทั้งวันภายในใจของพระมีความสงบที่ไม่สามารถอธิบายได้ เสียงยางรถบดถนนแผ่วๆเข้ามาในหูพระเงยหน้ามองไปรอบๆแต่ทัศนวิสัยต่ำจากสายฝนทำให้มองไม่ชัดรถยนต์สีดำพุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็วเสียงเบรกดังลั่นแต่ไม่ทันการรถพุ่งชนพระพระล้มลงกับพื้นน้ำฝนผสมเลือดไหลตามใบหน้าความเย็นและความเจ็บปวดผสมผสานกันทำให้ร่างกายพระอ่อนแรง ชาวบ้านที่อยู่ใกล้เหตุการณ์เห็นทุกอย่างแต่ไม่มีใครกล้าเข้าช่วยพวกเขากลัวว่าจะตกเป็นเหยื่อเหมือนพระพระพยายามขยับร่างแต่ร่างกายไม่ตอบสนองสติเริ่มเลือนรางความคิดหนึ่งผุดขึ้นในใจนี่อาจเป็นจุดจบของข้าแล้วพระภาวนาเบาๆขอความช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสียงฝนกระหน่ำราวกับท้าทายโชคชะตาแต่ในความมืดมิดนั้นเงามืดหนึ่งปรากฏขึ้นท่ามกลางสายฝน เงานั้นค่อยๆเดินเข้ามาใกล้พระมองเห็นชายลึกลับในชุดคลุมสีดำเดินอย่างสง่างามสายตาของเขาเต็มไปด้วยความสงบและพลังบางอย่างที่ชวนให้รู้สึกปลอดภัยบรรยากาศรอบๆเริ่มเงียบสงัดแม้ฝนยังคงตกลงมาเสียงลมและน้ำฝนสาดกระทบพื้นถนนเหมือนจังหวะของโลกที่หยุดหมุนเพื่อเหตุการณ์นี้ ชายลึกลับคุกเข่าลงข้างพระและยื่นมือออกไปพระรู้สึกถึงความอบอุ่นแผ่ซ่านร่างกายน้ำเย็นของฝนเริ่มคลายไปร่างของพระขยับได้อีกครั้งชาวบ้านเริ่มกล้าเข้ามาใกล้แต่พระมองเพียงชายลึกลับความหวังและความศรัทธาเริ่มกลับคืนมา ฝนเริ่มซาลงเล็กน้อยแต่บรรยากาศยังคงชื้นเย็นพระเริ่มรู้สึกถึงความอบอุ่นจากชายลึกลับรอบตัวเขาร่างกายที่เพิ่งไร้แรงกลับค่อยๆฟื้นคืนพระเริ่มรับรู้ได้ถึงแรงชีพจรที่กลับมาสู่ร่างกายความเจ็บปวดยังอยู่แต่ไม่ทำให้พระหมดหวัง ชายลึกลับไม่ได้พูดมากเพียงแค่ยื่นมือและปล่อยให้พลังบางอย่างแผ่ซ่านเข้าสู่ร่างกายพระพระเริ่มรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในใจความหวาดกลัวและความสิ้นหวังค่อยๆถูกแทนที่ด้วยความสงบและความมั่นใจ ชาวบ้านที่ยืนดูเหตุการณ์เริ่มกระซิบกันเบาๆบางคนเดินเข้ามาใกล้แต่ก็ไม่กล้าแตะต้องพระหรือชายลึกลับความเงียบที่แผ่ซ่านรอบตัวทำให้ทุกคนต้องนิ่งเงียบ พระเริ่มรู้สึกถึงแรงศรัทธาที่กลับคืนมาเขาค่อยๆนั่งขึ้นความอบอุ่นจากชายลึกลับทำให้หัวใจพระเต็มไปด้วยความหวังพระน้ำตาไหลออกมาเพราะความตื้นตันบรรยากาศรอบๆเปลี่ยนจากความมืดมิดเป็นความสงบน้ำฝนที่กระหน่ำเริ่มหยุดลง ชายลึกลับเพียงกล่าวเบาๆบางครั้งชีวิตไม่ได้อยู่ที่โชคชะตาแต่ขึ้นอยู่กับการเลือกที่จะยืนขึ้นวันนี้เจ้ายังมีชีวิตใช้มันให้คุ้มค่า พระไม่สามารถหาคำพูดใดมาตอบแทนความกรุณานั้นได้แต่ความรู้สึกภายในใจของเขาบอกได้ว่าชีวิตนี้จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ชายลึกลับลุกขึ้นเดินจากไปอย่างเงียบๆเงาของเขาจางหายไปท่ามกลางสายฝนพระมองตามด้วยความอาลัยและความศรัทธา หลังจากคืนฝนตกนั้นชีวิตของพระรูปนี้เปลี่ยนไปตลอดกาลพระกลับไปยังวัดด้วยความสงบเขาเริ่มดูแลวัดและชุมชนอย่างตั้งใจมากขึ้นทำหน้าที่ของพระไม่ใช่แค่ภารกิจประจำวันแต่เป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้คนรอบตัว พระช่วยเหลือเด็กๆที่ได้โอกาสช่วยชาวบ้านที่ประสบปัญหาและดูแลสัตว์ที่ถูกทอดทิ้งทุกครั้งที่พระทำสิ่งเหล่านี้เขาจะระลึกถึงชายลึกลับผู้ช่วยชีวิตเขาในคืนฝนตกนั้น ชายลึกลับไม่เคยปรากฏอีกเลยไม่มีใครรู้ว่าเขามาจากไหนแต่สิ่งที่แน่นอนคือพระได้รับโอกาสครั้งใหม่และใช้มันอย่างเต็มที่ทุกครั้งที่พระมองท้องฟ้าเขาจะระลึกถึงความหวังความศรัทธาและการตัดสินใจของเขาเอง เรื่องราวนี้สอนให้เรารู้ว่าแม้ในวันที่มืดมนที่สุดยังมีโอกาสให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงได้เพียงแค่มีใครสักคนยื่นมือช่วยหรือแม้แต่การตัดสินใจของตัวเราเองก็สามารถพลิกชีวิตได้ตลอดกาล แสงอาทิตย์สาดผ่านหน้าต่างวัดเด็กๆวิ่งเล่นรอบๆผู้คนยิ้มร่าพระยิ้มด้วยความสงบความหวังและความศรัทธาเต็มหัวใจโลกยังคงหมุนต่อไปแต่สำหรับพระชีวิตได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งอย่างแท้จริง